วันนี้เวลา 9:11 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครทรงเป็นประธานในงานวันมูลนิธิสิรินธรประจำปี 2565 ซึ่งมูลนิธิสิรินธรร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดขึ้นเพื่อหารายได้สมทบทุนสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธร โอกาสนี้ทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพรโดยคณะศิษย์นาฏศิลป์บ้านปลายเนิน จากนั้นสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงบรรเลงดนตรีไทยเรื่องเที่ยวไปในแดนชวาซึ่งพระราชนิพนธ์คำร้องและพระราชทานแนวพระราชดำริในการจัดการแสดงงานในครั้งนี้ร่วมกับวงสายใยจามจุรีวงดนตรีสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย วงกาเมลันสำนักงานสังคีตกรมศิลปากรและการแสดงประกอบโดยคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย มูลนิธิสิรินธรจัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อการรักษาพยาบาลการศึกษาอบรมวิชาพยาบาลการส่งเสริมพระพุทธศาสนาการก่อสร้างและบูรณะโรงพยาบาลรวมทั้งให้ความร่วมมือด้านการกุศลอื่นๆเพื่อสาธารณประโยชน์ สำหรับสถานพยาบาลมูลนิธิสิรินธรตั้งอยู่ในบริเวณมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้รับสถานพยาบาลนี้ไว้ในพระราชูปถัมภ์ ต่อมาคณะกรรมการมูลนิธิสิรินธรได้พิจารณาเห็นสมควรให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาเข้าเรียนวิชาพยาบาลหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตและหลักสูตรพยาบาลชั้นต้นเพื่อมาเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานประจำสถานพยาบาลซึ่งจะสามารถรักษาพยาบาลพระภิกษุสามเณรได้ตลอดเวลา ที่ผ่านมามูลนิธิสิรินธรยังได้รับความอนุเคราะห์จากผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุน และมอบสิ่งของที่จำเป็นอาทิ ชุดเก้าอี้เครื่องมือทำฟันจากนั้นจึงมีทันตแพทย์จากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครผลัดเปลี่ยนกันมาตรวจรักษาฟันแก่พระภิกษุสามเณรและประชาชนทุกวันศุกร์ต่อมาทรงมีพระราชดำริให้มีแผนกจักษุกรรมเพื่อตรวจรักษาโรคทางตาเพิ่มขึ้นปัจจุบันให้บริการตรวจสุขภาพการฉีดวัคซีนป้องกันโรคแก่พระสงฆ์สามเณรและประชาชนปีละกว่าพันคน